ตีหนึ่งเข้าท่าเลย เจ็ดแผง 14 หน่วยมื้อนี้บ่ นี่แม่ไก่ก็ยังอยู่ดีสำบาย เอามื้อนี้ก็มาให้ มาเอาไข่คือเก่าเลยจ้ะมื้อนี้ ไข่บ่พอขายช่วงนี้ต้องมาเอาทุกมื้อจ้ะ เถียงนา เอาลูกน้อง มื้อนี้ลูกน้องไปไสวะ คือบ่แล่นมาฮับลัดรถ มื้อนี้ลูกน้องบ่มาลัดรถเลย ซุมื้อนี้แล่นมาลัดรถเลย
สงสัยมันอิ่มข้าวเสร็จแล้ว
โอ้ มันนอนเสยวะ
นอนแล้วอิ่ม บายปานหมาเนาะ
น้ำเต็มโอ่งไป
เต็มโอ่งนึงแล้ว
เต็มโอ่งนึงแล้ว
โอ่งนี้มัน 2 ชั่วโมงเต็ม
น้ำบาดาล ตอนนี้พักอยู่บ่ หรือสูบอยู่ สูบอยู่หรือพักอยู่ สูบน้ำบาดาลใส่โอ่ง เอามาแล้วลูกน้อง ไปมันตีเฮ็ดหยังนี่ ตีหนึ่งเข้า ตีหนึ่งเข้าท่าเลย เก็บไข่แล้วบ่ เก็บไข่แล้วบ่ โอ้ เก็บไข่มาแล้วตัวนี้ เก็บไข่มาแล้ว อันนี้เป็นไข่ที่คัด
เจ็ดแผง 14
เจ็ดแผง 14 หน่วยมื้อนี้บ่
ท่านได้เต็มแม็ก แม็กมันแปดแผง เจ้าหน้าที่ 30 นาทีบ่
เอาสายอันพี่อีมาให้มันตีหดน้ำ อันนี้เอามาหดไผ่บ่ นี่ถ้าเอาสายอันนี้ใส่ก็สิบ่ได้ย้ายไปย้ายมา ไว้แต่หดไผ่
อันที่มันบ่ได้ใส่กับพับออกสิมันก็บ่ไหลแล้วมันสิ
ครับ ลวดมัดมา
อุปกรณ์เอามาอยู่ เอาสิ่งยาว
นี่แม่ไก่ก็ยังอยู่ดีสำบาย นี่สำหรับผู้ใดที่จะมาเฮ็ดเกษตร ออกจากงานมาหรือตกงานมา มาเฮ็ดเกษตรนี่ เราต้องหารายได้ที่มันได้รายวันก่อนเด้อจ้ะ นี่ไก่นี่เอามาเลี้ยงแต่ตัวน้อยๆ 6 เดือนก็ให้ไข่ เริ่มมีรายได้ทุกมื้อ นี่จ้ะ มนตรีก็นอน เฝ้า ไฮ่อยู่นี่ คือนอนอยู่นี่เลยเด้อจ้ะ นี่ก็เป็น กระสอบอาหารไก่ เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ จะไปเอาขี้งัว นี่เป็นพริกกับไผ่ที่เตรียมไว้ถ้าปลูก นี่จ้ะ หลังจากที่เรามีรายได้ต่อมื้อแล้วก็คือจากการขายไข่ไก่ ต่อไปเราก็ต้องหารายได้เสริม หาพืชที่จะมาปลูกเสริม เพื่อที่จะ เพิ่มรายได้ไปอีกทาง ก็เริ่มจากการปลูกพริก ปลูกไผ่ จ้ะ จ้ะ พื้นที่ในไฮ่ส่วนมากอ่ะ จะปลูกมัน เป็นส่วนหลาย ที่ตรงนี้มีประมาณ 20 ไร่ แต่ พ่อแม่กับพาเฮ็ดมันน่ะเนาะ เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยตะกี้เฮ็ดอ้อย แล้วก็มาเปลี่ยนเฮ็ดมันนี่จ้ะ ก็จะเป็นแปลงมันส่วนหลาย พอมันตีตกงานมากะถึกเลิกจ้างมากะ ช่วงโควิดอะเนาะถึกเลิกจ้างช่วงโควิดมากะ มาเปลี่ยนแนว
บ่ต้องย้ายพอดีละ
มาเปลี่ยนแนวเป็น
ต้นละหัวละหัวนี่พอดีเลย
เริ่มเป็นเกษตรเฮ็ดเป็นเกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสาน ปลูกกันที่เฮากินเป็นหลัก กี่อยากกินหยังก็เริ่มปลูก แต่มันบ่ได้ปลูกพืชพื้นเที่ยเดียวแล้วจ้ะเกษตร มันต้องค่อยๆเริ่มค่อยๆเฮ็ดไป อันนี้เป็น บักแข้ง เกิดเองได้นี่ จ้ะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ที่เอามาปลูก จ้ะเริ่มปลูกไปย่างละนิดละหน่อยไปเนาะ อย่าไปเฝ้า คอยเฮ็ดคอยเริ่ม เขาพ่อทรายไปนี่
ตายแล้วนี่เกี่ยวตายแล้ว
บ่นี่สุกเขานี่สุก จูไฟจะอีก
เอาลงมา
เสบียงมาส่งมันตี <laughs> เออ มีอย่างแน่ บักลำไย ได้บักลำไยมามันตี พ่อซื้อมา แล้วก็ต้มอันนี้ ต้มเชียงในหมู ต้มเชียงในหมูมาสู่มันตีกินมากินข้าวเที่ยงอยู่นี่แหละจ้ะ เพราะว่าออกมาประมาณเที่ยงพอดีมาเอาไข่ เพราะว่ามาเอาบ่ายๆก็กลับไป ขัดไข่แล้วก็ ออกให้พ่อขายยามมื้อแลง จ้ะก็สิตำบักหุ่งเนาะตำบักหุ่งหรือตำบักทั่ว ตำบักทั่วเอามื้อนี้ตำบักทั่ว เอามาบัดนี้กินข้าว ตำบักทั่วแล้วแล้ว อุ่นต้มอันนี้ ต้มเคียงใน เทใส่เลยนี่ เทใส่ถ้วยเอาเลย
เรียบร้อย ใกล้กันแล้วพอดี
เออมากินข้าวพอดี
ให้ไปเอาเก้าอี้อยู่บ้านมันนี่วะ มันจะนั่งเล่น
ยัง
มากินข้าวนำกันเลย ข้าวก็ใส่
ไหลมันหลายคน
ใหม่ๆหนึ่งใหม่ๆ
พอดีนะ ตั้งข้างล่างนี่ตัว
ไปปรับหัวไปสายไว้บ่
ติดไว้แล้ว
มนตีกำลังต่อสาย หดน้ำไผ่
เอาจุกใส่มันเข้าไปได้บ่
ผักคากำลังแตก
บอกบ่
จะช้ำใส่ถุงดำไว้ก่อน
มันบ่ฮอดมั้งอันนี้มัน
ปุ่น
เปิดอยู่นี่เนาะ
ผัก นี่ก็เป็นดินที่มนตีจะช้ำผักคา ใส่ถุงดำ ถุงดำ จ้ะ
มันพุ่งเนี่ยมั้ง
ก็คลิปนี้ก็
ถูกไหม
ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกด ติดตาม เบิ่งว่า ช่องเกษตรพอเพียงคนเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรนี่จะเริ่มจั่งใดเนาะเริ่มต้นไปนำกัน จ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้า พ้อกันใหม่เนาะจ้าสวัสดีจ้า
พุ่งดีเลยแหละพุ่งปึ้งปึ้งปึ้งเลย